Hi welcome back to Nana Chan landi channel สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาแกะพัสดุ ที่เรา ไม่ได้แกะรวบรวมเก็บไว้กันนะคะ ก็จะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็อันดับแรกเนาะ ก่อนจะแกะเราจะอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้เราโดนน้องซอยุนตก น้องซอยุน NMIXX อะค่ะ ก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ป เจ วาย พี วงแรกที่เราโดนตกนะคะ ก็เพราะฉะนั้นของวันนี้ก็จะไม่ ไม่ได้มีแค่ของเฉพาะ aespa ก็จะมีของน้องซอยุนด้วยยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เราจะได้ว่าเราสั่งไปเยอะพอสมควรเลยนะ โอเคเรามาแกะอันที่มันอันเล็กก่อนเนาะ แกะอันที่มันอันเล็กก่อนเนาะ โอ้ อันนี้เป็น การ์ดซอยุน Limited Blind Package นะคะ ของอัลบั้ม NMIXX เราก็เราคิดว่าแบบอัลบั้มมันก็แบบค่อนข้างแพงพอสมควรเนาะ แล้วเราก็คิดว่าดวงเราคงแบบไม่มีน้องได้น้องซอยุนนะก็เลยไปเอฟมา ใช่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันนะคะ โอ้ย น่ารักอยู่นะ น้องน่ารักมากเลย อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นคำอวยพร ซึ่งเราอ่านไม่ออกนั่นแหละ เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราทำอันนั้นให้ด้วย เราทำวิธีการเก็บการ์ดน้องซอยุน ใส่ในแฟ้ม เราจะเรียงแบบเป็นเซตกันนะคะ เท่าที่เห็นนะ ก็จะมีแบบ เซตที่มันแบบ รูปคล้ายๆกันอะใส่ชุดเดียวกัน เราก็จะเก็บไว้อันเดียวกันนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ เราขอแกะนี่ให้เสร็จก่อน โอเค ชิ้นต่อไป โอ้ย เป็นการเมกสตาร์รอบแรกนะคะ โอ้ย สั่งมาเองตื่นเต้นเอง ยังไม่ได้แกะ น่ารักมากเลย เป็นแบบมีแบบเพชรคล้ายๆน้ำตาด้วย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เคทาวหรือเปล่า ต้องค่อยๆเก็บแป๊บนึงนะคะ อันนั่นแหละ นั่นแหละ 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 นั่นแหละทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวมาจะใส่แฟ้มเราก็น่าจะรู้เอง ว่าเป็นเคทาวหรือว่าเป็นของอีกเว็บหนึ่งนะคะ อีกเว็บหนึ่งที่แบบรูปคล้ายๆกันชุดเดียวกันอะ เราก็เลยเออไม่แน่ใจเนอะ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นของซาเวฟหนึ่งหรือเปล่านะ น่ารักมากเลยอะ อยู่คู่กันแล้วแบบน่ารักมาก ทุกคนดู ดูความน่ารัก นี่เป็น เอ อาร์ Ticket นะคะ เขาแถมเฟรมการ์ดให้ด้วย เอาไว้ก่อน อันนี้ อันนี้ของจีเซลนะคะ เคยมาแกะกันนะ จริงๆเราสั่งตัว ตัวเหรียญตาไปด้วยนะ แต่ว่ามันส่งไม่พร้อมกันอะ คือจาก เอส เอ็ม อะนะ เขาส่งมาไม่พร้อมกันก็เลย ได้มาเป็นเซต เอ อาร์ Ticket กว่า อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน การ์ดน้องจีเซลน่ารักมาก อุ๊ย มีตั๋ว ถามว่าทำไปเอาไปทำอะไรก่อน อุ๊ย โปสการ์ดนะคะ โปสการ์ดไม่ใช่สี่คูณหกอีกแล้วอีก หายเก็บยากอะ เอส เอ็ม Town เอ อาร์ โหลดแล้วก็ เดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออันเนี้ยน่ารักมาก แกะแกะแกะ แกะเลยนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมนะ ทุกคนดูดูการ์ดดูความน่ารักของเขา ของจีเซล เดี๋ยวเรา insert ตอนทำเป็น เอ อาร์ ให้นะคะ สักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับการเก็บใส่แฟ้มนะคะ โอเค โอเคทุกคนเรามาดู ตอนเก็บใส่แฟ้มการ์ด อันดับแรกนะเราใช้ซองสยามบอร์ดเกมนะ ใส่ลงไปแบบนี้ แต่ว่าตัวแฟ้มเราอ่ะ มันจะเป็นแฟ้มที่แบบไส้แฟ้มอะนะ มันจะเป็นไส้แฟ้มที่ใส่ด้านข้างอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นฝุ่นก็จะไม่ค่อยเข้า เป็นคอลเลกชัน โอเค ทีนี้อันนี้จะเป็นวิธีเก็บการ์ดของโซยุนของเขานะคะ ก็ ตัวนี้จะเป็นโซยุนไข่มุก ก็คือ เอ่อ อัลบั้มมันจะมีสองเวอร์ใช่ไหม เวอร์ Blind Limited นะ แล้วก็เวอร์ Light ส่วนเวอร์ Light ไข่มุกก็จะ การ์ดโซยุนจะมีสองอัน ก็คือพื้นหลังเขียวกับไข่มุกที่เป็น ที่คาดผมไข่มุกอะทุกคน เราก็จะมีซาเวีย Lucky Doll ที่เป็นแบบใส่ใส่แบบ ใส่แบบที่คาดผมไข่มุกเหมือนกัน แล้วก็เป็น Music Pants ไข่มุกเหมือนกัน เราจะเก็บแบบ อันไหนที่มันเข้าเซตกันเราก็จะให้อยู่ด้วยกันอะ อย่างอันนี้จะเป็น Aladdin Black Suit อ๋อ มันคือมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไข่เท้าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้ Blind Limited อันนี้เก็บนี้ก่อน Blind Limited เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เรายังไอที่เราซื้อไปเป็นซองของ Dragon Shield โอเคการน้องซอยุนก็ประมาณเท่านี้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นจัดจัดคู่จัดสามบ้าง ถ้าคู่กันถ้าพื้นเขียวอย่างเงี้ย ถ้ามันแบบไม่ได้แพงมากเราก็จะมีพื้นเขียวมาอีกอันหนึ่งให้มันครบ โอเค ก็ประมาณเท่านี้ใครที่เก็บครบของซอยุนก็จัดตามเราได้เลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน See you later in next video. Thanks for subscribe and share and like and comment too. โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย